ท่านประธานครับผมวันนิวัติ สมบูรณ์ สสขอนแก่น เพื่อไทยนะครับเขตเก้า ท่านประธานครับปัจจุบันโรคลัมปีสกิน ระบาดแพร่กระจายไปทั่วประเทศ กว่า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด จังหวัด ขอนแก่นเอง ก็หนักเอาการครับท่าน ขณะนี้ มีโคกระบือรวมกันทั้งสิ้นในจังหวัด สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัว ป่วยแล้ว แปดพันแปดร้อยหกสิบหก ตัว ที่ตายไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบหก ตัวแล้วผมเชื่อว่าจะมีมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ที่พี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามา ท่านประธานครับ ชีวิต คนอีสานเรา พึ่งพาผูกพัน กับโคกระบือมาอย่างช้าช้านาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ใช้เป็นสัตว์เลี้ยง ควบคู่ไปกับการทำเกษตร ทั้งยังเป็นการ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพันกับชุมชน เนื่องจากเราทั้งใช้ใช้ใช้งานแล้วก็ใช้ผลิตปุ๋ยคอกด้วย เป็นสิ่งที่แสดงถึงสถานะทางสังคม เป็นสมบัติเป็นมูลมังให้ลูกหลาน เมื่อยามแต่งงานออกเหย้าออกเรือน เมื่อเวลาที่แต่งงานยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ครับท่านประธาน ในเวลาที่ทุกข์ยาก วัวจึงเปรียบเสมือนเงินก้อนสุดท้าย ผู้แทนจากหลายพรรค จากหลายพื้นที่ก็ได้พูดเหมือนกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับผมรับโทรศัพท์จากพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ สาย อธิบายความทุกข์ร้อน ประสบการณ์ต่างๆในความทุกข์ยากของโรคลัมปีสกินที่พวกเขาได้รับ บางรายที่มีแรง ก็ยังพอจัดหายารักษามารักษาตามอาการได้ แต่บางรายครับท่านประธาน แรงดูแลตนเองตัวเขาเองยังแทบจะไม่มี ต้องมาดูแลวัวอีก อย่างภาพนี้นะครับ ลูกตายแม่ป่วยหนัก พี่น้องเกษตรกรไม่เป็นทันทำอะไรเลยครับ ด้วยความที่ผูกพันกับสัตว์เลี้ยง นั่งเฝ้าคอยประคบประงม เห็นแล้วเจ็บปวดครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆร้องไห้ตามลูกวัว ตัวผมเองในฐานะ ผู้แทนในพื้นที่ พยายามอย่างถึงที่สุด ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆผมเห็นใจครับเห็นใจ คนที่อยู่หน้างาน โดยเฉพาะท่านปศุสัตว์อำเภอ ท่านอาสา ท่านปศุสัตว์จังหวัด หรือแม้กระทั่งอธิบดีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเอง สิ่งที่เขาขาดตอนนี้ คืองบประมาณครับ ที่จะแปลไปเป็น สิ่งที่ช่วยชีวิตของโคกระบืออีกหลายตัว วันนี้ทราบข่าวว่าวัคซีนจะมาถึงอีกหลายแสนโดสผมก็ดีใจครับแต่ในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ยิ่งในพื้นที่ของผมสี่อำเภอ ชนบทหนองสองห้องเปือยน้อยโนนศิลา ระบาดไปทั่วแล้วครับ ระบาดไปทั่วยิ่งมาจำกัด ห้าสิบกิโลเมตร รัศมีห้าสิบกิโลเมตร หากมีโคกระบือที่ติดโรคแล้วไม่สามารถให้วัคซีนได้ อันนี้ผมเข้าใจครับ เพราะมันเป็นเกณฑ์ ที่สัตว์ดูดเลือดจะสามารถ กระจายไปยังรัศมีเหล่านั้นได้นะครับ ผมอยากจะขอ ฝากท่านประธาน ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ ขออนุญาตเสนอ ทั้งแนวทางป้องกันนะครับแล้วก็ ดูแลรักษาไปพร้อมกัน วันนี้ หน่วยงานในพื้นที่ขาดกระสุนครับ ขาดยาที่จะรักษา แม้กระทั่งยาป้องกันเองก็ตาม ฉีดพ่นไม่มีครับ ในพื้นที่ของผม มีก็น้อยมากต้องควักเงินตัวเอง ยิ่งยาฉีดรักษาตามอาการนี้แทบจะไม่มีเลย พี่น้องประชาชนต้องนั่งดู สัตว์เลี้ยงของเขาตายไปต่อหน้าต่อตา เจ็บปวดนะครับ ค่อนข้างเจ็บปวด วันนี้อยากให้รัฐบาลออกมาทำงานเชิงรุกมากกว่านี้ครับอยากให้สนับสนุน คนที่อยู่หน้างาน คนที่อยู่หน้างานเขาพร้อมครับพร้อมกันมากเลย รออย่างเดียวก็คือ งบประมาณ ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ ทุกวันนี้เดือดร้อนกันทุกอย่างวัคซีนแม้กระทั่งวัคซีนคนวัคซีนวัว ในฐานะผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ยืนข้างประชาชนอยู่แล้ว ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลคงจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ขอให้มองเห็นความสำคัญความผูกพัน ของพี่น้องประชาชนแล้วก็สัตว์เลี้ยงเขาด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ